สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสลับไปที่ในคลิปนี้กันแล้วนะครับซึ่งก็นะครับนั่นแหละนะครับก็จะเป็นนะครับสำหรับในที่ในเลขที่ออก16นะนะที่ตามสถิติเลยนะครับที่มาแต่เลขเบิ้ลนะก็เลยนี่แหละเลขเบิ้ลที่ยังไม่ออกนะครับ77นี่ครับแล้วก็ถ้าเป็นเลขพี่เลขน้องก็คือ34นะฮะที่น่าสนใจก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะนะครับก็เสียดายนะที่ผมไม่ได้จับไปให้เลขเบิ้ลนะในชุดสรุปนี่ผมชอบเด่น5เด่น6เด่น3นะครับก็เลยจับไป5 5 6 6ออกมา77นะครับก็หลุดไปแล้วเนาะเข้ามา2งวดติดนะคัดน้อยๆนะก็คิดว่ามันน่าจะมาเบิ้ลนั่นแหละนะครับแต่สูตรผมมันไม่ให้มาเด่น7ถ้าให้มาเด่น7นี่ผมให้ไปเบิ้ล77แน่นอนนะครับเนาะสูตรให้มาเลขเด่น5 6 3เนาะ3ก็ไม่ได้จับไปให้3 4เนาะนะครับเนาะอ่ะนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะท่านไหนที่เพิ่งตามงวดแรกนะครับเนาะอ่ะนี่แหละก็มีหลายสูตรผมก็มีชุดสรุปให้นะฮะก็รอติดตามในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นสถิตินะที่ผมให้ไปในคลิปชุดสรุปนะครับใครนำไปซื้อนำไปจับใครซื้อตามก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนะครับไม่เข้าตามต่อนะฮะโดยเฉพาะในสูตรนี้นะครับสูตร ลาว 2ตัวล่างลาวนะครับพัฒนาสูตร33นะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นในสูตรหวยลาว x2 นะฮะซึ่งก็นั่นแหละนะ งวดแรกลงไปนี่ก็เข้าบนล่างเลยนะงวด2ลงบ่เข้าอีกงวด3ลงบ่เข้าอีกงวด4ลงไม่เข้าอีกนะครับแต่เมื่อบ่เข้านี่ ก็ยังมี7อยู่นะแต่มันไป มี7อยู่นะมี7อยู่เนาะ นะครับตามต่ออีกสักงวดแล้วกันนะครับถ้าไม่เข้าก็เดี๋ยวเอาหาสูตรใหม่มานะครับอ่ะเอาในสูตรนี้ก่อนเลยนะครับสูตร x 2นะครับงวดแรกนี่โอ้ยถูกกันหลายครับเข้ากันเยอะนะครับถัดมาจากหันก็เอาขึ้นซ้ำนะครับ ผลออกเนี่ยเป็นในที่ใน77แล้วก็43นะ3มาอีกแล้วนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะก็เอาผลในงวดที่แล้วนะครับมาทั้ง6ตัวเลยนะครับก็จะเป็นในที่6 8 7 7 4 3เนาะ6 8นี่นะไปออกข้างหน้าเนาะเสียดายนะครับ มักตั้งแต่หวยไทยมาแล้ว68เนี่ย โอ้มื้อนี้ออก68นะเนี่ยเนาะมีโอกาสนะฮะที่ออก68มาหาในที่ในหลัก10กันนะครับหาหลัก10นะฮะก็จะเอาในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่3นะครับแล้วก็หลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่7กับ5เนาะแล้วก็ในหลัก10นี่จะคูณด้วยเลขคงที่5หลักหน่วยก็จะคูณด้วย8นะครับ8คูณ3เป็น24นะครับ7 7เป็น49นะมี2หลักเอาแค่หลักหน่วยเนาะแล้วก็7 5 35 4 5เป็น20นะครับ3 8เป็น24ก็จับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน4บวกกันกับ9เป็น13 3บวกกันกับ5เป็น8 8บวกกันกับ4เป็น2นะครับก็สูตรบอกลดแต้มนะ2ก็จะเป็น1นะครับได้แล้วนะฮะสำหรับในหลัก10 1กับ2ส่วนในที่หลักหน่วยนะครับเราก็จะนำในที่ในหลักพันนะฮะหลักพันแสนหมื่นพันเป็น7นะครับคูณด้วย8หลักร้อยคูณด้วย9กับ5หลักหน่วยคูณด้วย8กับ5คูณกันได้เท่าไหร่ก็เพิ่มแต้มลดแต้มนะ7คูณ8นะครับ7 8เป็น56 7 9เป็น63 7 5เป็น35 3 8เป็น24นะครับ3 5เป็น15นะครับจับบวกกันนะครับ5บวก5เป็น10นะฮะ6บวกกันกับ4เป็น0เหลือ3นะครับก็จะเพิ่มแต้มไปเป็น4นะฮะลดแต้มมาก็จะเป็น2นะครับก็จะได้แล้วนะฮะสลับในล่าสุด ออกเบิร์นออกเลขผีเลขน้องคักเด้อวันนี้นะครับเนาะก็มีโอกาสเด้อนะฮะ1 2 2 3 4 1 2 2 3 4ให้โอกาสงวดนี้งวดสุดท้ายแล้วนะฮะถ้าไม่เข้าก็เอาสูตรใหม่เนาะ สูตรไหนไม่เข้าก็เอาสูตรใหม่นะครับแต่สูตร2 1 2 2นี่ผมยังอยากจะลงอยู่นะเพราะว่ามันยังหลักหน่วยมันยังมาเลขเด่นอยู่นะครับเราอาจจะคู่นะในสูตรนี้ก็จะเป็นในที่ใน1 1 2 1 3 1 4 2 2 2 3แล้วก็2 4นะครับ ก็ย้อนไปถ้ามันไม่เข้า มี7มี0ไม่มาเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะ9กับ0เพิ่มไป0เพิ่มไปเป็น1 7เพิ่มไปเป็น8 2เพิ่มไปเป็น3เนาะ เอาชุดตัวรอง หรือเอาเด่น3จมอย่างอยู่ผู้เดียวดิ เอาวิ่ง3มาด้วยแล้วกันนะครับเนาะเนี่ย เพราะว่าหลังๆเนี่ยมันมักจะมาเพิ่มแต้มในตรงนี้นี่ในตำแหน่งตรงนี้ วันนี้มันไม่มามันต้องเพิ่มไป โอเคใช่ถูกต้องแล้วนะครับหรือจะเอาเด่น2เด่น3ก็ได้นะครับหรือจะเป็น3 3 2 3 3 3 4ก็ได้นะครับเนาะอ่ะนี่แหละสำหรับในสูตรนี้นะฮะสูตร x 2นะก็ขอให้โชคดีถูกแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวจะวิ่ง3ก็ได้นะหรือวิ่ง2ต่อไปนะครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตร33นะครับในสูตรนี้นะสูตรนี้ก็ งวดล่าสุดนะครับออกไปที่ใน7743ซึ่งนะฮะ ก็ครั้งก่อนนี่มาในที่ใน30อยู่นะ แล้วก็ล่าสุดนี่ก็ไม่มาก็ยังมาในหลักหน่วยอยู่นะ สูตรนี้สถิตินะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 8งวดเนาะเข้ามา8งวดนะฮะแต่เป็นสูตรล่างเลยแหละนะฮะแต่ล่าสุดมันไม่มานะ แต่หลักหน่วยนี่ก็ยังมาอยู่ในที่ใน3นะครับมีเด่น4มาด้วยนะครับอ่ะงวดนี้แหละนะขอให้เข้าตรงๆถูกตรงๆแล้วกันในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะนะฮะก็จะเอาผลในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ใน68 7 7 4 3 6 8 7 7 4 3นะครับเนาะอ่ะสำหรับในนะฮะหาในที่ในหลัก10นะฮะก็จะนำนะครับในที่ในหลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่2นะแสนหมื่นพันนะคูณ2แล้วก็หลัก10คูณด้วย3 2หลัก โอเคนะเดี๋ยวก็ลดแต้ม72นะครับเป็น14 43เป็น12นะครับจับบวกกันก็จะเป็นในที่ใน6ลดแต้มไปเป็น5นะครับในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในที่ในหลักหมื่น คูณด้วย2กับ5หลัก พันคูณด้วย2แล้วก็หลักหน่วยคูณด้วย9นะครับ82เป็น16 85เป็น40 72เป็น14 39เป็น27นะครับก็จับบวกกัน6บวกกันกับ4เป็น0นะครับตัวนี้ก็จะเป็น7นะปากกาสีหมดแล้วนะครับเนาะ <laughs> ว่าอยากเปลี่ยนไม้นะครับเปลี่ยนไม้แล้วมันมีกลิ่นนะครับเนาะแต่หลังๆมันไม่ได้กลิ่นแล้วผมใช้อันใหม่มันก็ไม่ได้กลิ่นหรือมันคุ้นแล้วไม่รู้ <laughs> กลิ่นสีนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ดูเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนางดมสีพร้อมนะครับเนาะแต่มันไม่ค่อยได้กลิ่นหรอกเนาะยี่ห้อนี้นะครับหรือว่าผมชินไปแล้วมันก็เลยเหมือนไม่ได้กลิ่น <laughs> แล้วก็ลดแต้มนะครับ เพิ่มแต้มเป็น8 9เนาะก็เลยไม่อยากใช้อันใหม่นะนี่มันก็เลยซีด <laughs> อ่ะโอเคนะฮะสำหรับในสูตรนี้นะครับลด4ลดไป1แต้มเพิ่มไป2แต้มโอเคนะฮะ5 6 6 7 8 9 5 6 6 7 8 9นะครับสลับในสูตรนี้จับคู่ก็จะเป็นในที่ใน5 6 5 6 5 7 5 8 5 9 6 6 6 7 6 8แล้วก็6 9นะครับอ่ะลองนำไปลุ้นและกันสลับในสูตรนี้นะครับว่าจะเข้าไหมสำหรับในล่าสุดนะครับสำหรับในงวดของวันที่18นะครับสำหรับในวันพุธนะก็ขอให้โชคดีนะที่ตัวเลขที่น่าสนใจเลยก็68เนาะในงวดที่แล้วผมชอบนะชอบหวยลาวตั้งแต่หวยไทยนะฮะแต่มันไปออกข้างหน้าเนาะ68นะฮะงวดรอบนี้มันอาจจะมาออก2ตัวบนหรือ2ตัวล่างก็ได้นะครับเนาะอ่ะสำหรับในสูตรนี้นะสำหรับในสูตร2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างหวยลาวพัฒนาแล้วก็ในอีกสูตรหนึ่งนะฮะสูตรหวยลาว พัฒนา33นะแล้วก็สูตร x2 นะครับทั้ง2สูตรนี้นะก็ขอให้โชคดีกับทั้ง2สูตรแล้วกันอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ